สวัสดีปีใหม่จ้าทุกคนกำลังย่าง
ไปเอามาไปเอาถุงมา
ย่างหมูย่างลูกชิ้น
เอาเมื่อนั้นเขียน
นะ มาตาจะแกะให้
เต้นก็เตรียมไว้นอนเข้าดาวว่าสันพี่น้องเอ้ย
ให้บทปรุงเลย
อืม
บรรยากาศทุ่งนา
โอ้โอ้โอ้ขวดเบียร์ล่มซะเนาะ เอา
บรรยากาศทุ่งนา กูแล้วเพิ่นเตรียมเต็นท์นอน
เป่าไปอากาศออก
เข้าดาวพู้นแล้ว <laughs>
มันเล็กมาออกอากาศ
อันนี้ก็เข้าหน้าปังนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศวิถีชีวิตคนบ้านๆก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะอันนี้เป็นหน้าน้องสาว แต่ทุกคนเนี่ย น้องสาวก็เอิ้นออกมากินปีใหม่เนาะจ้ะเนาะก็เลยมา พูนนะโอ้ยทางพุ่นก็เป็นสวนเป็นต้นไม้เป็นเงาะเป็นทุเรียนเพิ่นได้พี่น้องทุเรียนเพิ่นก็ได้กินแล้วเด้ นี่ก็เข้าหน้าปังเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงตะเว็นก็สิตกดินโอ้ยตะเว็นก็งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย สวยงามอันนี้ก็เป็นห้วยเนาะพี่น้อง ห้วยหรือว่าลำพะเนียงล่ะจ้ะทุกคน บรรยากาศยามมื้อแลง เตรียมก็กินกันปีใหม่
นี่เรานั่งลงหุ่นยนต์มันไม่ใหญ่ เอ้า
ยายมากินแล้วเนี่ยยายเอาไว้ให้ไม่ไม่ไม่
อุ้มมับแล้วก็ไปใส่เราประเทศนี้
นะจ๊ะ นั่นแหละยายจะไม่มาทำไอ้นี่มันไม่กิน ยายจะไม่มาดูอีกแล้วต้นคริสต์มาส
อร่อยไหมน้องน้ำชา
อร่อย
รีวิวให้ยายมึง
มาทำไงทำไง
ลูกกัดเอา
กัดเอาเหรอ
รีวิวให้ยายมึงหน่อย
สวัสดีปีใหม่สิ
สวัสดีค่ะวันปีใหม่ เชียร์สมานะ
สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็บอกไปนะเลย
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะ
ถ่ายอันนั้นด้วยถ่ายนั้นต้นคริสต์มาส
ไปยืนดิ
ขวดเบียร์ก็โอ้ย
ถ่ายต้นคริสต์มาส
มันเอามาใส่
หนูก็ไปอยู่ตรงนั้นดิหนูไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันจะได้ถ่าย
เหรอ โอ้มีกองฟางด้วย
ยิ้มสวย ยิ้มสวย
มาคือเดี๋ยวเรายิน
น้องน้ำชา
เดี๋ยวมันมืดยายจะถ่ายส่งไปให้นะบ้านรถไฟ
น้องนิชาว่าแม่น้ำชาลืมพี่น้อง
พี่บ้านได้อยู่สระบุรี
นิชานิชา คุยกับพี่บ้านหรือยังปีใหม่ เหรอ
คุยแล้วต่อยืมเต้นพี่บาสมาด้วยบอก
มีการจะยืมเต็นท์เขามานอนอีกเนี่ย
โอเคนะพี่บาส พี่บาสโอเค
เอ๊ะ
เขาบอกโอเคก็ต้องโอเคนะ
แกะเป็นไหมโว้ย ใช้ฟัน เดี๋ยวก็ฟันหัก
อย่างดินจ้ะ
โอ้ภูเขาก็มีแต่นี่
อืม
อยู่ตรงหน้าได้ส้มภูเขาพี่น้องเลย
จักหน่อยก็มีแสง